ครับพี่น้องครับ เบิ่งซอยกันนะพี่น้องครับ เอ้ย แต่เหลือใจแฮงพี่น้องเอ้ย ใส่บ่วงไว้เมื่อวาน เมื่อคืนบ่ได้ยามพี่น้อง บ่ได้มายามครับ ขาดพี่น้องครับผม ถืกครับ แต่ว่าขาด นี่พี่น้อง ฮอยกิ่วหญ้าเบิ่ง นี่หลักบ่วงครับผม นี่หลักบ่วง เบิ่งพี่น้องเอ้ย จะเสียดายพี่น้องว่า ที่อยู่บ่พี่น้อง บ่วงขาดพี่น้องเอ้ย เสียดายว่ะ เสียดายแฮงพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับทางเพิ่น ครับ ทางมาเที่ยว นี่พี่น้อง นั่นคือฮูเพิ่นครับผม นั่นแหละขวยเพิ่นครับ ขวยมันอยู่เทิงพี่น้อง หม่องที่ว่าผมมาอูดเอาพี่น้อง อูดแล้วมันออกฮูบ่องนะพี่น้อง มันเลยกลับขึ้นมาอยู่อีกครับผม กลับขึ้นมาอยู่หม่องเก่าพี่น้องเอ้ย เสียดายพี่น้องเอ้ย เสียดายแฮงเด้ ลวดเบอร์ 13 พี่น้องเอ้ย บ่อยู่ครับผม เบอร์ 13 บ่อยู่เลยพี่น้อง แสดงว่าหนูตัวนี้บ่ธรรมดาครับ ครับทางเพิ่น ทางมันก็ได้ พี่น้อง ทางมัน ทางมันเที่ยวนะครับ มันใส่ไว้อีกหลักหนึ่งอยู่ข้างในครับพี่น้อง เห็นปะ หลังหนึ่งใส่ไว้อยู่ข้างใน ดักไว้หั่นหลังหนึ่ง บ่วงสามสี่หลังพี่น้องอยู่นี่ หลังแรกเลยครับ มาถืกหลังแรกเลยครับ บ่อยู่ โอ้ เสียดายพี่น้องเอ้ย ขาดได้จังไดเนาะ เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย ฮะ พี่น้อง บ่เป็นหยังครับผม เลี้ยงเอาไหมครับผม ห่างอีกมาเลี้ยง เบิ่งให้ผลงานกัดเขาผมพี่น้อง เขากำลังกินม่าน กำลังกิน ใกล้สิถอกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เขาม่านแล้วครับผม หนูมากัด เสียหายพี่น้องเอ้ย เขาก็สิสอดแล้วครับผม เขาก็สิสอดม่านแล้วครับ จนเป็นป่องเป็นลำแล้ว โอ้ย เลี้ยงไหมครับพี่น้องครับผม แก้ตัวไหมครับผม มื้ออื่นมาลุ้นนำกันไหมพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนครับผม ฮอยกัดหน่อย มันคือพี่น้องเอ้ย ลองครับผม ครับ โอ้ ฮอยกินเมื่อคืนพี่น้อง หลุดบ่วงแล้วก็กัดกินเขาเซย คักขนาดเลย มุ่นหมดเขาผมพี่น้องเอ้ย ของมันงาม ฮะ ฝากไปแค่นี้ก่อนพี่น้องครับผม มื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม